งาม
มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสิมาเกี่ยวข้าวงามเนี่ย1 ไร่มันสิได้จักกิโลกรัมว่าซั่นผู้นี้ตัวนี้พ่อศิลป์อยู่ก่อนนี่แม่พานโล่งอันนี้แม่ตอน อันนี้แม่หยังนี่นะ
แม่ออกกุ้งจ้ะ
นี่แม่ออกกุ้งเด้อเด้อเบิ่งห่วงเขานั่นพอกอหนึ่งอยู่บ่นั่น
แล้วก็เอาครึ่งหนึ่ง
เครื่องขอได้นั่นน่ะ
ครึ่งกอบ่อะไรบ่มันเต็มกำ
นี่กรรมการบ่มาครบ เพิ่นสิทายว่าไร่หนึ่งมันสิได้จักกิโล แล้วอยู่นี่สิได้จักกิโลเพิ่นว่าคันผู้ใดทายถูก ผู้นั้นก็สิรับรางวัลใหญ่ รถปิกอัพคันหนึ่ง <laughs> นี่เห็นบ่น่ะเพิ่นยิ้ม
รถห่างๆ นี่วะ
จักห่างว่าห่างแล้วอยู่หั่นจอดอยู่หั่นน่ะยู่เอาบ่ <laughs> นี่ เอารอกรรมการอีกเนาะซ้ำนี่ก่อนเนาะ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน เป็นวันพระเนาะ วันเกี่ยวข้าวอินทรีย์ นี่คณะกรรมการญาติโยมจะมาเกี่ยวข้าวอินทรีย์ 1 ไร่จะได้กี่กิโลกรัมนี่นะ นี่มีไผแหน่ปามานี่ แม่พานโล่งน้อยเนาะ พ่อช่วย พ่อช่วยพ่อศิลป์ แล้วก็ แม่บ้านพ่อช่วยแล้วก็แม่ซี่ แม่ตอนแล้วก็ แม่เวิร์น แม่กุ้งเนาะ
จ้ะ
นี่ละกรรมการมันจะมาเกี่ยวข้าวนี่ข้าวอินทรีย์ นี่ เดี๋ยวจะ ทายเบิ่งว่าจะได้จักกิโลกรัมมื้อนี้นะ เอาซ้ำนี่เนาะยกโป้ให้แน่นี่ละเขาเพิ่นน่ะหนึ่งกอ ยกโป้ยกโป้ นี่ละนี่ละหาเบิ่งผลงานเด้อ
ตัดงามมือแล้วนี่
นี่ละนี่ละเอา
งามมือแล้ว
ป้าไปเริ่มต้น
ไปเริ่มต้นทั้งพุ่นละ
ไปมองไม้บัดนี้
ทั้งมันลมมันละ
เอาทั้งลงก่อนตัวนี้เอา
เออโอ้
ฉันมาอยู่ข้างคางเลยห้อยเกี่ยวมาเป็นมันสูง
<laughs>
เกี่ยวคือเขาให้
เออ
เขาให้นี่
เออได้เข้าไปเข้าไปเลย เอาผู้ใดมีเวียกก็บ่ต้องบ่เป็นหยัง เฮาเอาผู้บ่มีเวียกสิมาได้นี่ละ
เรียกเขามาได้ได้จ้ะ
มาได้อยู่นั่นแหละ ใจมันเกินน่ะเด้ ใจมันเกินความจำเป็นน่ะเด้
ที่ยาก็ไปตะกาเทคคือพูด
เออ
มาโลดมาปลาปลามานึ่งข้าว
นี่ครับ
จะถามอาจารย์อันนี้
หืม
อันนี้อะไรนะ นี่โลกไปว่า พอออกแล้ววัดไม่จะเป็นบ้านะตัว
เจ้าของ
ยางยอดน้ำยางหลานบ่
ยอดเบิกบานที่ว่า พอออกแล้วว่าขน้อยจะเป็นบ้าแล้วเพิ่นว่า
เอ้ย เดี๋ยวมาเกี่ยวแจงามแล้วนี่ยายหอม
งามงามงาม
โอ้ยตาย
ลูกขึ้นไปได้
ตายตายตายพุ่นนะ
เอาเลยคุณแม่ชี
พุ่นนะ
ยายจะมัดทีนี้
ยังอยู่สามแจบัดนี้ พุ่นน่ะ ปาดออกโลดเสือกเฮา เสือกกันมันล้ม แต่ว่าสันก็คือม้วนพุ่น
งามเด้
เขา สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ช่วยติดตามนะครับว่า 1 ไร่จะได้กี่ตันนะครับ อีก 2-3 วันก็จะนวดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับ ในการนำเสนอนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปใหม่ๆ ของเรานะครับ สวัสดีครับ